วิลลี่บอกว่าพี่หอยนี่ขาดแกไม่ได้เลย
ผมเถียงหรือยัง คือสุดท้ายแล้วอ่ะไอ้จุดหนึ่งที่ตอนนั้นอาจจะได้ข่าวมาก็คือบริษัทเราเป็นหนี้เป็นสินอะไรกัน
เป็นหนี้เป็นร้อยล้านเลยเหรอฮะ
แล้ว 106 ล้าน คุณเคยไหมฮะเช้ามาตื่นมาเฮ้ย เป็นหนี้106 ล้าน
ไม่ถึงกับร้อยฮะ
แล้วแต่คุณวิลลี่วันนั้นผมรู้สึกรักเขามากแล้วก็ขาดเขาไม่ได้จริงๆคือเขาเป็นคนบอกว่าคนที่เป็นเจ้าหนี้เราอ่ะเขาคงรอเงินเราอยู่คนนี้จะเลี้ยงลูกมีค่าเทอมคิดกันไปโอเควิลลี่บอก <laughs> คนละครึ่งชีวิตต่อจากนี้ไปจากวันนั้นจนถึงวันคนละครึ่ง
<laughs> คนละ 50
เอา
จัดไป
ไม่รู้แหละเพราะตอนนั้นโอ้โหมันก็มืดมนเหมือนกันเพราะว่าเราปรับปิดบริษัทเปิดใหม่ให้มันเหลือแค่นี้2
โอ้โห
คนแล้วก็อะไรก็แล้วแต่แล้วจะทำยังไงเราแต่เรามันก็ทำได้เว้ยทำไปเรื่อยๆทำอะไรได้ซึ่งผมคิดอะไรมาคุณวิลลี่ก็จะบอกว่าทำได้คนนี้นะที่ผมบอกว่าผมขาดเขาไม่ได้
เหรอ